สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะทานอาหารนะคะที่ฉะเชิงเทรานะคะ ฉะเชิงเทรา <laughs> ใช่ไหม ฉะเชิงเทรามาหัดขับรถนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็แวะมาทานอาหารทะเลกันนะคะ วันนี้หัดขับรถแบบตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็แบบประมาณ5 โมงแล้วนะ ขับมาเรื่อยๆ จริงๆก็อยากไปไหว้พระไปวัดนะ แต่ว่าคือเรามาถึงเนี่ยแบบ5 โมงแล้วไง คือเพิ่งมาถึงนะคะตอนเนี้ย ก็เลยแบบก็คงหาอะไรทานแล้วก็กลับนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอะไรอะ เขาเก็บไปแล้วเหรอ มีมุมถ่ายรูปด้วย อันนี้มันจะเป็นทางไปวัดใช่ไหม เป็นทางไปวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
ว่าแล้ว วัดส้มหมา
อ๋อไม่ใช่วัดอะไรนะ
ถ้ากุ้งแม่น้ำโลละพัน แต่นี่เป็นกุ้งเลี้ยง
กุ้งเลี้ยงเท่าไหร่
300แต่ตัวเล็ก ก็เขาบอกเขาจะพาตัวเองมากิน
พาเขามากินกุ้งเลี้ยงค่ะ
อืม กุ้งแม่น้ำตัวเองต้องไปจับเองนะเออ
อยากไปนั่งแบบนั่งดูแม่น้ำ
นี่ไง
นั่งชมวิวอะ
เขาบอกเขาจะมาสวนมะพร้าว
แม่น้ำอะไรตัว
สวนมะพร้าว
อันนี้มันคลองไม่ใช่เหรอคลองที่เขาขุดร่องไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเลยว่าเขาจะมาสวนมะพร้าว
ไหนมันไม่ใช่สวนมะพร้าวแค่ปลูกมะพร้าวเฉยๆ
ก็นี่แหละสวนมะพร้าว
ส้มตำผมอร่อย
อร่อยไหม
ร้านนู้นอร่อย อืม
เปรี้ยว เปรี้ยวมะนาว
อันนี้ความของเนี่ย
ลมพัดมาก เปรี้ยวเกิน
ปลาเขาไม่ขาย
ดูหม้อเหมือนเปิดมา10 กว่าปีแล้ว อันนี้เป็นต้มยำปลาคัง ที่หนักไปทาง มะนาวนะคะ แต่คนนี้เขาชอบเปรี้ยวอยู่แล้ว อ่ะ
คุณก็เปิดกล้องอ่ะ
จะมีส้มตำ ใส่ไปบ้านตัวเอง ใส่ไปคาเฟ่ <laughs> ทำไมปากมันจัง กินอะไร
กินทอดมัน
เช็ด เช็ดบ้างดิ เหมือนทาลิปเลย กินมันควรจะเลอะปากข้างใน
คุณพูดตลก
ไม่ แค่บอกไง มันทำไมเลอะขนาดนั้น
ไม่บอกเลย
<laughs> ลมเย็นมาก บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเที่ยวหรืออะไรเลยนะ แค่แบบมาหัดขับรถเฉยๆนะ ทอดมันอะไรนะ ทอดมัน
ทอดมันปลากราย
ปลากรายนะคะ อันนี้อร่อย
เปรี้ยวมาก
ส้มตำปูปลาร้า
อืม อืม
คำใหญ่มาก
ทำไมอ่ะ
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
อร่อยปะ
อันนี้ก็หนักไปทางเปรี้ยวเหมือนกัน กุ้ง เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มกัน เผ็ดนะ จะถ่ายรูปกุ้งแล้ว คือแบบกุ้งเพิ่งจะย่างสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งเลี้ยงค่ะ
ดู
ร้อนฟัน
สดไหม
ร้อน
ก็อยากจะพาพ่อแม่มาตรงนี้นะ แล้วก็ไปเที่ยววัดสบาย อืม ก็สวยมาก
อันนี้คือไปล้างมือมาแล้วนะคะ มันมีไข่ข้างนอกอย่างเงี้ย กินได้ไหม กินไม่ได้
หรอ
ไข่ดำๆ เนี่ย
กินไม่ได้ตัวเองก็เอามาให้เขา กินดีกินได้
บ้าหรือเปล่า กินมันกุ้งข้างในเนี่ย กุ้งไม่ได้ใหญ่มากนะ กุ้งตัวเล็ก เวลาเราพาพ่อแม่มาคือแบบเราเวลาเรานั่งแคะกุ้งแคะปูแคะอะไรเงี้ยมันสนุกใช่ไหมแบบนั่งแคะกันคุยกันใช่ไหม แต่ถ้าเวลากินข้าวแบบเนี้ย
ไม่ได้อยากมาคือมันใกล้กรุงเทพไง
มันก็กินแป๊บเดียว มันก็ไม่ต่างจากกินอยู่บ้าน
ถ้ามันหมดโควิดแล้วจะพาแม่มาเที่ยวไหม
แต่ยัง
จริงเหรอ
ที่นี่ยังไม่เคยอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง
ก็หลวงพ่อโสธรด้วย
ถ้ามากรุงเทพอะ ถ้าเราไม่อยากไปเพราะเราแบบไอ้นี่ไงใช่ไหม แต่ว่ากลัว
แล้วยายีขนมไปไหนอ่ะ
เอามาด้วย
ใส่อะไรมา
ก็นั่งรถอะไรมา ใส่กระเป๋าไงกระเป๋ามันอะ
ไม่สงสารสงสารลูก พอมันตื่นแล้วมันไม่ขี้ไม่เยี่ยวนะอีบ้าเนี่ย
ก็ดีแล้ว เดินทางมันก็ไม่ต้องขี้
ยังไม่ได้ขี้เยี่ยว
จะเห็นขี้ทุกวัน
ดูคุณมณีเด็ก
กินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยมานั่งแคะกุ้ง
กินนี่หมดเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะอิ่มข้าวแล้วด้วย
ข้าวก็ไม่ต้องกินด้วย เขากินกุ้งเขาก็รู้สึก
อืม จริงๆเราไปเอาชาในรถมากินได้นะ
ได้ทำไมจะไม่ได้ วันนั้นมาไปกับพี่ปองเนี่ยนะกินไม่หมด กินกุ้งไม่หมด สองคน
แล้วเอากลับบ้านเหรอ
อืม
มาทำอะไรอะมากินลม
ไม่ได้ไปไหนอะ
ชมวิว
เรียนเสร็จฝึกเสร็จ ขี่รถเลยมา ตอนนั้นตังค์
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจัดการอันนี้ให้หมด แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาไปไหนต่อนะคะ
อืม มัน